ที่นี่รายการประชาชน 3.0 วันนี้เสนอตอน บอกต่อความจริง พรรคประชาธิปัตย์ได้ริเริ่มโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเพื่อที่จะตอบโต้และเตรียมการ ก่อนจะเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่และเป็นการกอบกู้รวบรวมและให้กำลังใจมวลชนที่รู้สึกท้อแท้จากผลการเลือกตั้งปี 54 หนึ่งในโครงการนั้นชื่อโครงการว่าโครงการบอกต่อความจริง แล้วใช้กระบวนการน่าสนใจทีเดียวครับเขามีการตั้งกลุ่มแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น ไม่ใช่เป็นการบรรยายนะครับเป็นเวิร์กช็อป แต่ละคนก็จะพูดถึงประสบการณ์และกลยุทธ์ที่เขาใช้ในการสื่อสารทางการเมืองกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองของเขาแล้วก็นำเอาประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จนั้นมาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มของตัวเองเพื่อเป็นการให้กำลังใจว่าโอ้นะดูซิมันจริงๆเราสามารถที่จะโน้มน้าวและเปลี่ยนแปลงทางความคิดของฝ่ายตรงข้ามได้แล้วก็มีการพูดถึงรูปธรรมจริงๆว่าเขาใช้ประเด็นอะไรเขาใช้เทคนิคอะไรในการเข้าคุยทำยังไงการคุยมันถึงจะเป็นมิตรนะไม่รู้สึกว่าต่อต้านหรือเกิดความรุนแรงนะแล้วก็เขายังยึดหลักเรื่องอะไรฮะเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเครื่องมือที่เขาใช้ในโครงการบอกต่อความจริงหรือ WoM ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจ เอามากๆเลย นะครับแล้วก็ถ้าทำต่อไปอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะได้นักสื่อสารทางการเมือง นะครับที่มีคุณภาพแล้วก็มีจำนวนมหาศาลเนี่ยเขาจะทำขึ้นไปเรื่อยๆนี่200รุ่นแล้วนะฮะจะ200รุ่นละ100กว่ารุ่นละเกือบจะ200นะครับนี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์ ทำแล้วได้แต้ม ทำแล้วสะสมระยะยาวเขาจะได้ประโยชน์ค่อนข้างสูง เรียกว่าทำไปไม่มีแรงต่อต้านเลยเก็บแต้มอย่างเดียวค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆถ้าเขาเก็บแต้มขนาดนี้เก็บไปเรื่อยๆระยะยาวเนี่ยผมว่างานนี้พรรคเพื่อไทยจะมีปัญหานะครับ อีกอันหนึ่งเขาคือเขาพยายามมากเลยที่จะเจาะเข้าไปที่17ล้านเสียง17ล้านเสียงที่ไม่ออกมาโหวต ไม่ลงคะแนน ถ้าเขาสามารถเจาะเข้า17ล้านเสียงที่ไม่ลงคะแนนแล้วเอาขึ้นมาได้สัก2ล้านเสียงหรือล้านเสียง หมายความว่าด้านหนึ่งเขาก็มองว่าไปลดทอนทำให้เสียงที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยลดลงสัก1หรือ2ล้านเสียงแล้วเข้าไปเจาะในกลุ่มคนที่ไม่ไปออกเสียง ให้คนที่ไม่ไปออกเสียงเนี่ยออกมาใช้เสียงและสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มันนิดเดียวฮะ ไม่ยากนะ จริงๆวิธีคิดของเขาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์และตรรกะเนี่ยเขาลงตัวทีเดียวไม่ยากจนเกินไปหากเขาเดินหน้าลุยทำแบบนี้อยู่ฝ่ายเดียวทำอย่างนี้สักสมัยหรือ2สมัยมีลุ้นคราวหน้าก็ถ้าทำกันแบบนี้คราวหน้ามีลุ้น การเลือกตั้งข้างหน้ามีลุ้น